ลงแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลงไปฉันไม่สน เอาลงไปก็ลงครับลง เอาลงครับลงไป ไป ไป มีไปอีกครับ แม่ ไม่สนใจ คนรีบ 2023 คนรีบ ลงหูลงตาก็ไปครับ ไปเลยเลย เอาไปหนึ่งครับไป เอามาซ้ายมาขวาครับไป มาแล้ว อ้าว เย่ GEA ครับ 4524